ดูความลึกของน้ำค่ะ ครึ่งคัน อันนี้คือ ณ ใต้สะพานลอดของฝั่งฟ้าฮามนะคะ รถครึ่งคัน อันนี้คือน้ำเข้ารถ
น้ำเข้า น้ำเข้าท้องเหรอ
น้ำเข้าท่อไปแล้ว ต้องยกเอา นี่เขาก็ยังพยายามจะไป น่าจะบ้านอยู่ในนี้ ลึกมาก ครึ่งคันน่ะ น้ำก็ยังมาไหลเข้าเรื่อยๆ อยู่ ดูรถเก๋งไป
เอาไปดูตังอันนั้นแทน เอาไปดังผักกูแลงอ่ะ
พอเขารถใหญ่เขาก็ไปได้เนาะ
นั่งไหนพูดน่ะ เล็กเล็กอีกน่ะ อ้าว มันก็บอกกูจัก กูเลยตั้งอาเขตพูดน่ะ